ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้อยู่กับ aomaam เอฟ เจ เค ครั้งค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม เอ่อ ALTO Adventure นั่นเองค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ไปเริ่มเล่น ฮัลโหล ฮัลโหล ติดหรือเปล่า เอ่อ งั้น สักครู่แป๊บนึง โอเค ติดแล้ว คงไม่ต้องสักครู่แล้วแหละ เอ่อ โอเค ดังไป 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 โอเคค่ะ เกมนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบ ไป กดหน้าจอเนี่ยนะ ก็ดูที่ กลมๆที่น้องเลื่อนไปเลื่อนนี้ก็แล้วกันนะ ก็จะพอน่าจะเข้าใจแหละคือการกดนิ้วนั่นแหละ โอเคปะ Tap to start ปะกด มีเพลงขึ้นด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่เพลงของมันนะ อันนี้ของน้องแบบ ยังไงอะ <laughs> มีการเก็บเหรียญอยู่บ้างนะ บางอัน อู้ระดับหกแล้วเหรอ ก้อนหินเราหลบนะคะ ถ้าหลบคือเดสมอเร่ แล้วมันจะบอกว่าระวังแบบก้อนหินด้วยสีอะไรอย่างงี้ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ เงี้ย ขึ้นอันนี้นะคะ ก็จะได้คะแนนเพิ่มคะแนนเสริมนั่นแหละ โอ้ตกใจ <laughs> เออ ขอโทษ เมื่อกี้เขาคิด เสียงแปลกๆบ้างขออภัย เออ โอเค เรียบร้อย สไลเดอร์ลงไป เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับเกมนี้ โอเค อืม มันจะมีทุกเช้ากลางวันแล้วก็เย็นด้วยนะ เดี๋ยวรอให้ถึงตอนกลางคืนแล้วก็กลับมาเช้าอีกรอบแล้วกันเนาะ วิว กูโง่ ตายโง่ค่ะ เอ็นรันเลย โอเค น้อยจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง เอ่อ ฟังเพลงต่อไปแล้วกันนะ <laughs> เออ ฟังเพลงต่อไปแล้วขี้เกียจพูดละ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเวลาแล้วค่ะ โอ้ ถ้าคนที่ช่างสังเกตนะคะ จะเห็นสีฟ้าๆมันมีบางอันนะ อุ้ย กระโดดไม่ทัน แต่ไม่ตายเว้ย รอด โอเค เงียบต่อไป ได้คะแนนเสริมเยอะนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว อันนี้ อันนี้นะคะ บอกเลยว่า อย่าเพิ่งฟังเพลงนะ มันพยายามไล่ตามเราเว้ย คือเราต้องพยายามแบบหลบหลีกมันเว้ย เงอะ อย่าให้เราโดนฟันเด็ดขาดนะอันนี้ พยายามหลบเรื่อยๆนะ อันนี้ มันจะมีเส้นทางบอกมันใกล้กำลังจะมา อันนี้นะคะ ก็จะสามารถบินได้นะ บินได้จริงๆ อุ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเค รอดแล้วค่ะ โชคดีไป รู้สึกเหมือนเพลงดับ <laughs> มันมาเป็นทำนองอีกแล้ว อืม ถามว่าจะครั้งนี้จะติดลิขสิทธิ์ดีไหมเนี่ย ช่างแม่งเถอะ <laughs> คือแบบไม่สามารถโหลดแบบออฟไลน์ได้อะไรอย่างนี้ เอาชิบหาย <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้เลย แต่น้องจะช่วยเขาด้วยการดูวิดีโอตรงนี้ โอเค มาช่วย เอฟโตอะไรสักหน่อยเถอะ คือมันจะเป็นการโฆษณานะ โอเค โฆษณาให้แล้วแล้วกันเกมนี้นะคะ ไม่ใช่ ผิดเรื่องแล้ว โอเค นะ ก็พยายามอย่าขึ้นมาแล้วกัน โอเคค่ะ ก็สามารถช่วยชีวิตเขาได้แล้ว มันจะนับ สาม สอง หนึ่ง ไป go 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 let's go เมียว เงียบต่อค่ะ เกือบชนหินแล้วเมื่อกี้ อืม กดค้างค่ะเป็นเพื่อเป็นการแบบบังคับตัวมันนั่นเองนะ โอเค ลืมบอกไป อุ้ย ลืมดูหิน <laughs> เห็นไหมเขาบอกว่าให้เราหินด้วย กดแท็บเพื่อไปต่อคือ จบกัน จบกันชีวิตกู <laughs> โอเค play again เราไปที่หน้า home นี้หน้า home ดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าดูไปเรื่อยๆโดยไม่ cut หรือ ย้อนกลับหรือไปข้างหน้าแบบ คือมันจะรู้ว่าเวลามันเปลี่ยนไปได้จริงๆค่ะ ก็ไปดูกันที่เวิร์กช็อปดีกว่านะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกการซื้อของต่างๆภายในเกม ซึ่งอันซึ่งแปลกๆซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ แต่เสียตังค์นะคะ เสียตังค์ ส่วนคือเสียตังค์ในโลกจริง โอเคปะ ส่วนอันนี้นะคะ เพิ่มเวลา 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 อะไรสักอย่าง โอเคค่ะเสร็จแล้ว กูอธิบายได้รวดเร็วมากเดี๋ยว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  เห็นไหม อันนี้ขนาดอยู่หน้าจอธรรมดานะคะ มันก็จะสามารถเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย โอเคค่ะ เล่นต่อให้มันแบบ ไปถึงตอนเช้าเลย ภาพกระตุกขออภัยค่ะ Again <laughs> ไม่ดูหินอีกแล้ว ชอบเบลอนะคะ ส่วนด้านของเลเวลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการ ทำ quest ต่างๆ ให้มันข้ามเลเวลไป ซึ่งอันนี้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เลเวลเนี่ยสามารถทำอะไรได้นะ แต่สำหรับน้องคุณจะแบบ เป็นกิจกรรม <laughs> สร้างมาเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน ส่วน skip ได้ไหม skip ได้ค่ะ ก็จะใช้เหรียญหรือการ ดูวิดีโอที่เป็นการโฆษณาอะไรงี้ โอเค งั้น skip แม่ง มันก็จะขี่หมดเลย มันก็จะเปลี่ยนเป็น เลเวลแปดนั่นเองค่ะ โอเค เยี่ยม พิก้าออฟ ช่างแม่ง <laughs> โอเคค่ะ ตอนเช้าแล้วเนี่ย เห็นไหมตอนเช้าแล้ว <coughs> โอ้ย จะเห็นว่าลักษณะมันจะเหมือนคล้ายๆกับฝนตกนะ ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ไม่ใช่เหมือนกันทุกด่านนะ โอเค ก็สามารถลุ้นได้หนึ่งคือบางครั้งอาจจะมีฟ้าผ่าอะไรงี้ โอเคค่ะ ต่อเล่นต่อแล้วกัน อืม เหรียญนะคะ ก็สามารถของที่บอกได้เหมือนกันตั้งแต่ตอนแรกเลย โอ้ยชน โอ้ ซึ่งบางครั้งนะดวงดีก็คือมันจะกระเด้งออกนั่นเองโอเคถ้าดวงดีนะ โอเคได้บินแล้วค่ะ ขึ้นมาด้านบนเลยทีเดียว บินทีแบบ ส่วนลักษณะของเกมนะคะ เหมือนแบบเอลฟ์ตกเอลฟ์ตกคนนี้นะคะ เขาเป็นพวก จัดเอาลืมดู เออคือลืม ซึ่งเอลฟ์ตกคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ พยายามช่วยเหลือ คนในหมู่บ้านโดยการ Key Thought of Adventure คืออะไรเนี่ย วิลเลจ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ โอเคช่างมัน โอเคค่ะ ขออธิบายอะไรนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะเอฟโตนะ ก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้นะ ซึ่งทำไมเขาถึงนั่งรอเหมือนแบบ พวกลาพวกเนี้ยนะ มันวิ่งออกไปข้างนอกโดยการที่หนีออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็เออกูตกใจ หัวลาแบบวุบลงไป โอเค นะ ก็ประมาณนี้เนื้อเรื่องก็เหมือนเอฟโตนะคะ ก็พยายาม ไปจับกวาง ลาวะ เรียกกวางแล้วกัน โอเคค่ะ ก็ประมาณนั้น อย่าบอกว่าช่วงนี้เป็นหวัดแล้วก็ใกล้สอบด้วยอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก แล้วก็ยุ่งจริงๆ ยุ่งมาก โอเคนะคะ ก็ถามว่าทำไมเปิดเพลงตลอดเลยช่างแม่งเถอะ <laughs> กูไม่สนอะไรทั้งนั้นเลยจริงๆ <coughs> โอเคค่ะ ก็บางช่วงก็จะพยายามลงคลิปแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็จะเริ่ม Minecraft ซีรีส์ใหม่โดยการเป็นซีรีส์ <coughs> เป็นซีรีส์ hardcore นั่นเองคือตายแล้วตายเลย ไม่มีการกลับมาอีกครั้ง โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกับ F ตัวครั้งต่อไปนะ ผิดละ โอเคค่ะ บ๊ายบาย